ทุกอย่างมันไม่ใช่ตัวตนของเราเลยที่เราพูดเรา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 มันเป็นภาษาเฉยๆเราต้องแยกให้ออกนะ เอ้า ไหนว่ามันไม่ใช่เราทำไมถึงพูดว่าอะไรก็เราอะไรก็เราอยู่ ก็มันเป็นภาษาพูด มันเป็นภาษาพูดที่ต้องสื่อสาร อย่างบางคนก็ ฟังภาษาคนภาษาธรรม ไม่เข้าใจนะ บางคนอ้าวทำไมว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นเราทำไมท่านพูดยังมีเรามีเราอยู่เพราะว่า มันจะเป็นอย่างนั้นโอ้ยมันก็ภาษาคนกับภาษาธรรมเนาะมันก็ภาษาพูดเนาะ ก็เลยว่า ไหนว่าไม่มีเราอ่ะไหนว่าไม่ใช่ตัวตนของเราแต่ทำไมท่านพูดเราเราเราอยู่ตลอดอย่างเงี้ย บางคนมันก็โอ้แยกแยะภาษาไม่เป็นเนาะบางทีมันเป็นภาษาคนนะภาษาที่ต้องพูดสื่อสาร บางทีมันเป็นภาษาธรรมอย่างเงี้ยภาษาธรรม แล้วเราอยู่ที่ไหนใช่ไหมมันไม่มี ไม่ใช่เราไม่ใช่มันไม่มีนะเราหลงผิดนะคำว่าเรามันมาแต่ไหนล่ะคำว่าเป็นตัวตนของเรามันมาแต่ไหนมันมาจากความเห็นผิด มันมาจากความเห็นผิด ความเห็นผิดเห็นว่า กายเห็นว่าใจนี่เป็นตัวตนนะแท้จริงแล้วมันไม่ใช่เรา เราก็ไม่มี แต่แท้จริงมันมีได้ก็เพราะว่าความเห็นผิด นะความเห็นผิด ความเห็นผิดจาก อะไรจากความเป็นจริง ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เราตั้งแต่เริ่มต้น แต่เรา มันไปเห็นผิดกับสิ่งเหล่านั้นไง มันมาจากความเห็นผิดไอ้คำว่าเรานั่นนะ คำว่าตัวตนของเราของเขานั่น มันมาจากความเห็นผิดนะโยมมาจากความไม่รู้นั่นเอง นะมันจะเป็นอย่างนั้น มันจะเป็นอย่างนั้น แต่บางคนก็มาหมายเอาเราเป็นนิพพานเดี๋ยวนี้มันก็เป็นอย่างนั้นเนี่ย แต่ที่จริงนิพพานก็ยังไม่ใช่เราเนี่ยนะ ไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขานะ นิพพานหนึ่งก็ได้ ที่จริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรา แต่เราไปหมายว่ามันเป็นเราเห็นผิดว่ามันเป็นตัวเป็นตนไง เห็นว่าขันธ์ห้าเป็นเราเราเป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้ามีอยู่ในเราเรามีอยู่ในขันธ์ห้า มันก็เห็นผิดทั้งนั้นแหละนะ เป็นความไม่รู้ แต่ที่จริงมันไม่มีตั้งแต่แล้วก็ไม่ใช่ตัวตนนะ ขันธ์ห้ามีไหมมีแต่ไม่ใช่ตัวตน